อ้าวซาร่ายิงทีครับโอ้โห ว่าติดเซฟชไมเคิลข้ามคาน
วิเคราะห์ชนะกันมาเยอะแล้วครับวันนี้มาดูมุมพ่ายแพ้กันบ้างครับของหงส์แดงลิเวอร์พูล
พอบอลล้นออกมาจากหน้าปากประตู ลูกนี้บอลพุ่งแต่แรกดูเหมือนจะอันตรายครับ
ในเกมที่ King Power Stadium เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา
ให้ลุกมันลุกมันแต่ในเขตโทษ ลุกมันลุยเข้ามาลุกมันยิงลูกนี้หนึ่งศูนย์ครับโอ้โห
ติดตามได้ใน ตามหงส์ลงสนามกับ BeeLamsingh
เลสเตอร์ขึ้นนำครับ อเดวลาลุกมัน
โอ้โหแทบจะเป็นจังหวะแรกๆที่ลุกแมนได้บอลเลยนะครับ
BeeLamsingTV Presented by
Suzuki.
สวัสดีครับ ต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ตามหงส์ลงสนามครับกับ BeeLamsingh นะครับทาง BeeLamsingTV นะครับที่ YouTube Channel ของเรานั่นเองนะครับก็สนับสนุนโดยรถยนต์ Suzuki นะครับจะนำทุกท่านแล่นพาเข้าไปย้อนไปเมื่อคืนนี้ครับเชื่อว่าหลายคนนั้นยังไม่มีโอกาสได้ชมเกมหลายคนยังไม่เอ่ออาจจะแบบยังขุ่นเคืองนะครับอาจจะอืมไอ้ทิศเอ้ยทำไมแพ้ได้ขนาดนั้นนะครับบางคนก็ถึงยั่วที่ขั้นว่าจะซื้อกองหน้าใหม่กันเลยทีเดียวครับใจเย็นๆพิทิศครับเพราะว่าเพิ่งยิงไม่ได้นัดแรกในรอบในรอบ สามสิบสี่ สามสิบห้า เกมอ่ะอุ้ยใจเย็นนะครับเพราะว่าอย่าใช้อารมณ์และสตังในการแก้ปัญหานะครับเพราะว่าลิเวอร์พูลเนี่ยไม่มีตังค์ครับมีแกก็ไม่จ่ายนั่นเองนะครับเดี๋ยวพาไปดูเราตามดูไฮไลท์กันแล้วมาเคาะสี่ประเด็นครับที่ผมหยิบจับมาครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับทุกท่านขอนำผู้ชมเข้ามาที่
เรามาชมเกมกันไปพร้อมๆกันนะครับไฮไลท์ยาว
สนามคิงพาวเวอร์สเตเดียม
วันนี้อย่างที่บอกครับถ้าไฮไลท์ยาวเนี่ยเขาเป็นเสียงภาษาไทยมาเพราะฉะนั้นผมจะไม่เปิดแทรกเลยนะครับ
เรามา ดูเกม พรีเมียร์ลีกครับ ในนัดกลางสัปดาห์ครับวันนี้
ขอเป็นเสียงผมเลยแล้วกัน นี่คือ
เลสเตอร์ซิตี้ครับเจ้าถิ่นเปิดบ้านพบกับลิเวอร์พูล
line up ผู้เล่นเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับเลสเตอร์ต้องใช้วินฟรีดเอนดิดี้กับ
คนทับคำนะครับผม
ดานิเอลอามาตี้นะครับไปยืนเป็นเซนเตอร์เนื่องจากขาดกองหลังไปพลึบเลยเพราะฉะนั้นลิเวอร์พูลเนี่ยถือว่าได้เปรียบค่อนข้างเยอะนะครับในการเล่นเมื่อคืนนี้ก่อนเกมถือว่าเหนือกว่าเยอะ
นะครับทำผู้บรรยายครับ เริ่มเกมครับทางเลสเตอร์ เป็นฝ่ายเคลียร์ก่อนนะครับ มาที่คาโน เปิดเข้ามาลูกนี้โขกทิ้งไปก่อนอามาตี้
โอกาส มีนะครับมีเยอะซะด้วยครับ
ยิงสวนแล้วเออร์สันโอ้โหข้ามคาน
ก็ยังเป็นปัญหานะครับในการยิงจากระยะจากแนวลึกของมิดฟิลด์ครั้งนี้เป็นของจอร์แดนเฮนเดอร์สันซึ่งเมื่อคืนก็ถูก
จังหวะได้พอดีนะครับ แบบไม่แรงมากครับยิงไม่จับ เปิดบอล น่ากลัวอีกครั้งหนึ่งนะครับเปิดบอล
วิพากษ์วิจารณ์ในการเล่น ค่อนข้างเยอะนะครับว่า
หา
พละกำลังเหมือนสูญหายไป
ทุ่มเลยครับทุ่มมาให้เออร์สันดีดมาซาร่า
แล้วประตูนี้จังหวะนี้สำคัญนะครับจังหวะที่วินฟรีดเอนดิดี้นั้นไปทำฟาวล์
ซาร่าพลิกไปโดนเกี่ยวล้มลงไปผู้ตัดสิน ไม่เหลือครับจุดโทษแบบนี้ครับโอ้โห
โมฮัมเหม็ดซาร่าในเขตโทษซึ่ง
มา ก็ชัดเจนครับโอ้โหดี
ไมเคิลโอลิเวอร์เองเนี่ยก็เป่าให้จุดโทษ
โอ้ไปเสียเหลี่ยมสำคัญให้เฮนเดอร์สันแล้วเคาะเร็วที่เหลือเนี่ยพื้นที่แคบๆซาร่าล็อกไปเรื่อยๆเกี่ยวข้อเท้าชัดเจนครับเอ็นดี
จังหวะในการเข้าบอลนะครับอาจจะไม่แรงครับแต่ว่าเป็นการเข้าผิดจังหวะนะครับสำหรับ ทางวินฟรีดเอนดีดี้
แล้ว
นี่เพิ่งเจอกันมานะครับใน รอบแปดทีมสุดท้ายคาราบาวครับและเอนดีดี้ในโดดจังหวะสุดท้ายไม่ขึ้นทำให้เสียประตู
จังหวะยึกยักยึกยัก มาครับ โมซาร่า ยิงมาโดนเซฟได้แล้วโขกลูกนี้ชนคานโอ้โห
และซาร่าซัดลูกนี้นะครับแคสเปอร์เนี่ยปัดได้ มงซ้ำก็ชนคานครับ
ไม่ได้ประตูครับลิเวอร์พูล
โอ้โห
ซาร่าเองไม่พลาดจุดโทษในพรีเมียร์ลีกมานานมากๆนะครับสุดท้ายยิงยัดกลางประตูครับชไมเคิลพุ่งไปแล้วแต่ว่าขายังอยู่ครับ
คือพอมันผ่านมาถึงตรงนี้เนี่ย ตั้งแต่ช็อตนี้นะครับดูเหมือนซาร่าจะขาดความมั่นใจไปเลยนะครับ
โอ้โหใส่
เขายิงจุดโทษครั้งสุดท้ายที่ไม่เข้าเนี่ย
จะยิงเข้าหาตัวชไมเคิลด้วยครับแต่ออก
ต้องย้อนกลับไปในเกมเจอกับฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์เมื่อปี
ออกไปทางซ้ายมือของตัวเองนิดนึงนะครับ
สองพันสิบเจ็ด
แต่ลูกนี้ของซาร่าแล้วหม่งซ้ำชนคาน
นะครับ โอ้สี่ปีแล้วครับที่
จังหวะจะซ้ำก็
ที่ไม่พลาดเลยครั้งนี้พอมาพลาดแล้วดูเหมือนเนี่ยแล้วสมาธิไปเลย
ครับ
นี่เป็นอีกคนหนึ่งครับซิมิกาสที่เมื่อคืนมีโอกาสเล่นแล้วก็ไม่ได้ดีนะครับไม่ได้ดีดังที่คิด
ออกเลยชมยอดขึ้นมาแล้วได้โขกหมาโดนเกือบโดนครับแอนเดอร์เซน
มิดฟิลด์ก็เช่นเดียวกันครับทั้งอเล็กซ์ออกเล็กแชมเบอร์เลนทั้งจอร์แดนเอเซน
สไมเคิลก็ ยังไหวครับตกทิ้งไม่ได้
แม้กระทั่งฟาบินโยเองนะครับ
หยอดบอลให้จากแนวลึกของออกเลตเชมเบอร์เลนนะครับเกือบเสียท่าเหมือนกัน
ก็มีปัญหา ในในการเหมือนกับสอบไม่ผ่านครับเมื่อคืน
แต่ถึงจะไม่โดนบอลนี่ก็โอ้แต่ตำแหน่งผู้รักษาประตู
น่าเสียดายนะครับน่าเสียดาย และนี่เป็นอีกครั้งหนึ่งที่แคสเปอร์เซฟไว้ได้
เอาเลยเลนครับ ฟาบินโยเตะไปทางขวาครับเลซาโน
ให้ดูจังหวะนี้ของฟาบินโยครับที่ออกไปให้กับเทนอเล็กซานเดอร์อาโน
เปิดเลียดเข้ามา
อาโนเนี่ยเลือกจ่ายแล้วดูครับลูกนี้ทำชิ่งมาเลสเตอร์เนี่ยพลาดกันเองนะครับซาร่าได้ซัดแต่ว่า
เบิ้ลสวย ซาร่าโขกเข้าไปไม่มาเอาซาร่ายิงทีครับโอ้โห ว่าติดเซฟชไมเคิลครับคาน
แคสเปอร์อีกแล้ว
โอ้โห
จุดสำคัญเลยครับนั่นก็คือการเซฟของแคสเปอร์ชไมเคิล
สุดยอดครับชไมเคิล จังหวะ ชิ่งตรงนี้นี่
เป็น โอเหนียวเขาเรียกว่าเหนียวยันลูกครับเหนียวแต่พ่อมาเลยก็คือปีเตอร์แล้วนี่แคสเปอร์มาอื้อหือสุดไปเลยครับอันนี้ก็ต้องชม
ดักไม่ทันแต่โชคไม่ดีครับบอลไปชนขาลูกคัสแล้วกลายเป็นแอสซิสต์คืนให้ ซาร่าโอ้โหสุดยอดครับเซฟลูกดี
มาดิสัน
เพราะว่าเป็นอีกครั้งหนึ่งครับที่ที่เขาเซฟได้ดีมากนะครับ
มาดิสันไหลออกมาครับมาที่วาดี้ วาดี้
แล้วจังหวะนี้ของ
ยังดึงบอลไม่ได้ครับวาดี้แตะออกมาคาตาเลียต่อเข้ามาวาดี้ลุยเข้าไปวาดี้กดลูกนี้ติดบล็อกครับโอ้เกือบมาเหมือนกันครับเลสเตอร์
เลสเตอร์นะครับที่ทะลุขึ้นมาเมื่อคืนคนหนึ่งที่ผมมองว่า อาจจะเล่นได้ดีที่สุดในทีมลิเวอร์พูลก็จริงครับแต่ว่าไม่ได้อยู่ในฟอร์มของเขาก็คือเวอร์จิลฟานไดค์
โอ้ตอบส้นบอลสวยมากครับแต่ว่าต้องแต่งบอลสองจังหวะกว่าจะได้ยิงทำให้มาติมีเวลาตามเข้าไปซ้อนได้ทันเป๊ะ
หลายๆเม็ดโดนจี้ทางเขาแหละครับ นี่โชคดีครับที่เชลมาติปเนี่ยมาบล็อกไว้
ซาร่าซาร่าพาหนีไปก่อนครับ
แต่ดูเหมือนฟุตบอลเนี่ยมันไม่ตรงนะครับ
ยังทำได้ดีครับจังหวะนี้โอ้โหหวดทิ้งไปเลย
แล้วเนี่ยซาร่าไม่ผ่านเอ็นดีดีนะครับ
โอ้ดีดี แล้วพลิกได้อ้าวไม่ฟาวด้วยครับ
แล้วการแหวกขึ้นมา
ขึ้นมาวาดี้
นี่คือจังหวะที่เตือนเลยครับที่การยืนในลักษณะแบบนี้ของฟานไดค์เนี่ยครับยืน
วาดี้แตะมาสั้นๆแมดิสันยิงลูกนี้แล้วบอลผ่านหน้าประตูเคลียร์ทิ้งไปก่อนครับโอ้ฟาบิโย
เหมือนเล่นอะนะครับเหมือนเหมือนเล่นไปนิดนึง นะยืนเอียงเอียงแล้วก็ยืด
โอ้โดนไม่เต็มครับแมดิสัน
มีโอกาสได้ขึ้นเกมลุกกันมาต่อเนื่องเลยครับช็อตนี้นี่โอ้โหกลายเป็นว่า
ขาออกไปเนี่ยนะครับมันเหมือนการซ้อมไปหน่อย เกือบพังครับแต่ว่าโชคดีที่จังหวะเสียบขึ้นไปของ
เอดีที่พอชนะซาร่าได้แล้วเปลี่ยนจังหวะเลยนะครับจากรับเป็นลุกขึ้นมาทันทีเหลี่ยมเบียดดีมากครับวาดี้
เจมส์ แมดิสันเนี่ย
หนีซิเมคัสมาแล้วก็ให้แมดิสันอ้อมมาเพียงแต่ว่า
เขาเตะไม่ดีนะครับไม่มีเพื่อนครับที่เข้าไปอยู่ตรงนั้น
ตั้งบอลเจอกองเชียร์เลสเตอร์แซลครับเทรน
โอกาสเตะมุมของลิเวอร์พูลมีมากมายเหลือเกินครับเมื่อคืนนี้
เปิดโค้งเข้ามาแล้วโขกลงนี้บอลทางครับย้อนกลับมา
นี่ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งครับที่เปิดมาแล้ว
ไมเคิลตวัดยิงลูกนี้ข้ามคานครับโอ้โห
จอร์แดนเฮนเดอร์สันได้ยิง ก็ยังข้ามคานอยู่ดี
รอบสามนะครับ
เป็นธรรมดาเลยครับสำหรับเฮนโดในในช่วงเวลา
รอล้นออกมาจากหน้าปาก ลูกนี้บอลพุ่งแต่แรกดูเหมือนจะอันตรายครับ
ก็ปกติของเขาอยู่แล้วนะครับที่เขาจะยิงไม่เข้าบางคนก็ไปวิจารณ์ว่าโอ้เฮนเดอร์สันเนี่ย
ค่อยไปเปิดช่วงท้าย อืม
ยิงไม่ดีเลยนะครับก็ยิงไม่ดีอยู่แล้วครับไม่ได้
ได้สเปนมาเต็ม
มาเน่ไหลมาซาร่าซาร่าดึงบอลไว้
ยิงดีมาแต่ไหนแต่ไร แล้วก็อเล็กซ์
ออกเลยเลนวิ่งออกไปครับ
อ็อกซ์เลดแชมเบอร์เลนครับนี่เป็นช่วงเวลาของลิเวอร์พูลนะครับที่เดินหน้า
เดี๋ยวโนเปิดเข้ามาลูกนี้ชาบี้เคลียร์แล้วยิงสวนไม่ตรง
กระหน่ำเข้าไปแล้วดูโชต้าครับ
ครับโอ้โหโจต้า
จังหวะนี้มันออกกักกับซาร่าแล้วก็ซัดออก นี่ครับ ตวัด
ย้อนเสาแรกเต็มๆ
คือยิงยิงตามน้ำไปเลยครับแล้วก็เป็น
ได้เล็งไม่ถนัด
ลักษณะแบบนี้อยู่แล้วของโชต้า
แล้วก็จบไปก่อนครับครึ่งแรกครับที่คิงพาวเวอร์สเตเดียมนะครับ
หมดครึ่งแรกนะครับ ฟุตบอลเสมอกันอยู่ที่ศูนย์ศูนย์
เลสเตอร์กับลิเวอร์พูลครับยังเสมอกันอยู่
ลิเวอร์พูลเดินหน้าใส่
ศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับ
ก็แทบจะข้างเดียวเลยนะครับโอกาสยิงสิบเอ็ด
บอลมาที่ออเลชเมเลน
นะครับตรงกรอบไปสองแต่ว่าไม่ได้ประตู
ทะลุมาที่โชต้า
แล้วก็เลสเตอร์เนี่ยไม่มีโอกาสตรงกรอบนะครับแล้วก็นี่เป็นอีกครั้งหนึ่งครับ
โชต้าไหลมาเอาหลุดเลยครับมาเน่แล้วจังหวะนี้ยิงโอ้โหข้ามคาน
เป็นกองหน้าอีกคนหนึ่งที่มีโอกาสครับซาดิโอมาเน่
โอ้ซาดิโอมาเน่ครับ
จังหวะให้บอลจังหวะวิ่งทำทางสมบูรณ์แบบแล้วครับโอ้แต่ไม่ไม่น่าเชื่อครับว่าจังหวะจบสกอร์จะได้แค่นี้ครับ
ซาร่ายิงจุดโทษไม่เข้าโชต้าซัด กลางประตูออกแล้วลูกนี้ถือว่าเป็นลูกทะลุเลยนะครับ
ยิงโด่งไม่น่าตาเฉยเลยครับซาดิโอมาเน่
เก้าเกมนะครับที่มาเน่สังหารไม่ได้
กาซาเย่ทำอะไรไม่ได้แล้วด้วยไม่ได้โดนเบียดด้วยซ้ำครับ
กาซันเย่ในโดนเผาไปแล้วแต่ว่า อืม
ลุกมัน
ก็อย่างที่เห็นเลยครับพิทิศ
จ่ายมาสวยครับดูที่ฮอ
แล้วดูชุดนี้นะครับของ
ดูที่ฮอลุยขึ้นมาแล้วให้ลุกมันลุกมันจ่ายเลยโทษ
เลสเตอร์ที่ได้ประตูนะครับ
ลุกมันลุยขึ้นมาลุกมันยิงลูกนี้หนึ่งศูนย์ครับโอ้โห
นี่ครับอือหือฟันไดเลือกปิดให้ที่เสาไกลนะครับ
เลสเตอร์ขึ้นนำครับ อาเดวาลุกมัน
โอ้โหแทบจะเป็นจังหวะแรกๆที่ลุกแมนได้บอลเลยนะครับ
แต่ว่ากดเข้าที่เสาแรกเลยครับสำหรับอเดโบลาลุกมัน
โอ้เป็นจังหวะที่ลิเวอร์พูลเสียสมดุลในเกมรับทางฝั่งแบ็คขวานะครับ
อือหือ เด็ดขาดมากนะครับในการขึ้นเกมรุกจังหวะนี้ของเลสเตอร์
แล้วหลังจากนั้น ค่อยๆยกระดับขึ้นมาเรื่อยๆดูครับ
โอกาสน้อยมากนะครับ
ได้จากตัวสำรองเนี่ยครับ
น้อยจริงๆ แต่
ให้ตามช่องไปเลยครับตรงนั้นมาติปป้องกันอะไรไม่ได้ฟานได
แต่ทำประตูได้และเป็น shot on target แรกและช็อตเดียวครับ
ก็เข้าไปเบียด แล้วมุมก็เหลือไม่เยอะด้วยนะครับ
ใน เกมนี้ผู้เล่นหลายคนของเลสเตอร์
ดู ยิงของลุกแมนนะครับ
ตรงกลางดีมากนะครับนอกจากเจมส์แมดดิสันแล้ว
ตัวแล้วกวาดบอลเข้าไปเลยนี่เป็นจังหวะจบสกอร์ตรงกรอบคนแรกในเกมนี้ของเลสเตอร์ครับ
ดูเบริโมนะครับก็ เล่นได้ดีมาก นี่ครับ
ยิงตรงนี้มีมุมนี้มุมเดียวช่องนี้ช่องเดียวที่
มองว่าฟันไดน่าจะบล็อกไปเลยนะครับไม่น่าจะปิด ลายแล้วให้ยิง
จะได้ประตูก็ มาจริงๆครับ
ก็ทำดีที่สุดแล้วแหละครับบล็อกในแนวนั้น
เปิดเข้ามาในมุมแล้วซาร่าตวัดโอ้โห
นี่เป็นอีกจังหวะนึงครับที่
แม่ ไปไกลเลยครับ
ซาร่านั้นมีโอกาส
เข้าสูตรแล้วนะครับ
แต่ก็พลาดไป
หลอกแผนเกมรับของเลสเตอร์ได้
สมิคาสเปิดบอลโค้งเข้ามาแล้วโขกลูกนี้ไม่ตรงกรอบโอ้โหโชต้า
ดูครับแล้วก็อีกทีหนึ่งจากดิโอโก้โชตาจังหวะเป็นของลิเวอร์พูลเยอะจริงๆนะครับแต่ว่า
นะครับปล่อยโชต้า ถอยหาคนบอลคนเดียวครับโอ้โหกาซานเย่
ทำไม่ได้ครับ ยี่สิบเอ็ด ครั้งนะครับที่มีโอกาสส่อง
ตัวคุมครับพลาดจังๆไปแล้วแต่ว่า
ตรงกรอบไปสี่ครับ
เปิดเข้ามาครับ อย่างเคลียร์ได้
มาอีกแล้วครับลูกเตะมุม แล้วก็เจมส์มิลเนอร์ครับ
จังหวะย้อนกลับมา มิลเนอร์
มีโอกาสได้ cross เข้าไปในช่วงห้านาทีสุดท้ายบอลเลยไปถึงฟจิลฟานไดนะครับ
เปิดโด่งขึ้นไปครับตรงนี้ บอลเลยถึง ฟานไดตวัดยิงลูกนี้ติดเท้าไมเคิลออกโอ้โห
ก็ยังคงติดที่แคสเปอร์ชไมเคิลแต่ลูกนี้
ล้นมาไม่มีมุมเหลือแคบเกินไปชไมเคิลปิดดีแล้วครับอุตส่าห์ยิงทะลุบล็อกมาได้แต่ก็ไม่ผ่านเท้าของชไมเคิลโดนยิงเข้ากรอบทีเดียวเสียประตู
เหลี่ยมนี้เนี่ยมันบีบมาให้อยู่แล้วครับแล้วชไมเคิลเนี่ยยืนดีมาก เซฟไม่ได้ อลิสันเบเกอร์ครับจะขึ้นมาสร้างปาฏิหาริย์ซะหน่อย
ที่แล้วมงประตูสำคัญช่วยลิเวอร์พูลไปแชมป์ลีกมาแล้วนะครับ
ให้เหมือนเกมเจอกับเวสต์บรอมวิชแต่จังหวะเนี้ยอเล็กซานเดอร์โนเลือกมาที่เสาไกลมากกว่านะครับแล้วก็
เปิดเข้ามาตรงนี้ได้โขกข้ามคานไปเองครับโอ้แย่งกันเองโอ้โห
ช่วยมาติป กับ โรเบโตฟิมิโน่ครับที่ชนกัน
วันนี้บ่นเลยครับ
จังหวะที่ได้ได้ลุ้นหม่งจะจ่ายครั้งหนึ่งแต่ก็กลายเป็นว่าตัดหน้ากันเองครับ
อืม แล้วก็หมดเวลาการแข่งขันนะครับเป็นเลสเตอร์ครับที่เอาชนะไปได้หนึ่งศูนย์
มิลเนอร์ โอ้โห แล้วจบเกมเลยครับที่ King Power Stadium ครับเลสเตอร์ซิตี้ทำได้ครับพวกเขาเปิดบ้านเฉือนชนะลิเวอร์พูลไปได้ครับหนึ่งประตู
นี่คือไฮไลท์ของเกมเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับก็ต้องเรียกว่าโอกาสของลิเวอร์พูลเนี่ยมีมากมายเหลือเกินนะครับมีโอกาสยิงถึง ยี่สิบเอ็ด นะครับ ยี่สิบเอ็ด ครั้งตรงกรอบไปสี่นี่คือสถิติหลังเกมนะครับแล้วก็ครองบอลเนี่ย หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ต่อ สามสิบหก นะครับมีโอกาสยิง ยี่สิบเอ็ด ต่อ หก นะครับและเลสเตอร์ในตรงกรอบครั้งเดียวครับตรงตะข่ายส่วนลิเวอร์พูลเนี่ย สี่ครั้งนะครับผู้รักษาประตูทางฝั่งของเลสเตอร์เซฟจะจะเลยนะครับก็คือสี่นะครับของลิเวอร์พูลเนี่ยอลิสันเบเกอร์โดนปุ้งเข้าเลยครับ ฟาวเนี่ยแปดต่อสิบเอ็ดครับแล้วก็การผ่านบอลสำเร็จของลิเวอร์พูลมากกว่าเยอะเลยนะครับสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้าเลสเตอร์เนี่ยสองร้อยหกสิบสามแต่ไม่เป็นผลนะครับ ก็เมื่อเป็นแบบนี้แล้วเขาก็ต้องยอมรับแหละครับว่าแพ้นะครับคล็อปก็ให้สัมภาษณ์นะครับบอกว่าตัวเขาเนี่ย ผิดหวังกับฟอร์มการเล่นแบบของลูกทีมแบบตรงๆเลยนะครับคล็อปมองถึงประเด็นที่ที่จะต้องไปเคลียร์กันว่าอยู่ๆทำไมลูกทีมเนี่ยถึงได้ฟอร์มตกไปขนาดนี้ตัวเขาก็คงจะงงอยู่เหมือนกันตัวผมก็งง <laughs> นะครับเป็นใครก็งงครับว่าอยู่ๆเนี่ยมาโดนกันซะขนาดนี้นะครับผมมีข้อสรุปสี่ข้อให้เลยแล้วกันครับวันนี้เชื่อว่าหลายท่านเนี่ยบางท่านอาจจะต้องทำงานข้อหนึ่งบางท่านอาจจะต้องเก็บของเดินทางต่างจังหวัดนะครับก็ปลอดภัยด้วยนะครับห่างไกลโควิดนะสี่ข้อที่ผมขอสรุปในวันนี้ครับหนึ่งครับดวงแตกหรือไม่คมเอง เป็นเครื่องหมายคำถามครับซาร่ามีสถิติยิงลูกโทษที่ไว้ใจได้มาโดยตลอดในเกมพรีเมียร์ลีกไม่พลาดมาถึงสิบห้าครั้งคือสิบห้าครั้งก่อนหน้านี้ยิงเข้าเข้าเข้านะครับครั้งสุดท้ายที่พลาดอย่างที่เรียนก็คือเจอกับฮัดเดอร์สฟิลด์เมื่อตุลาคมสองพันสิบเจ็ดดูครับหนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด หนึ่งเก้า สองศูนย์ สองหนึ่ง สี่ปีกว่านะครับเพราะว่าครั้งนั้นในเดือนตุลา แล้วทำให้ลิเวอร์พูลเนี่ยยิงประตูไม่ได้เป็นครั้งแรกในรอบกว่าเข้าสู่นัดที่สามสิบห้านะครับ ยาวนานมากสุดท้ายที่ยิงไม่ได้เนี่ยก็คือแมตช์เจอกับฟูแล่มนะครับในพรีเมียร์ลีกถ้ารวมทุกรายการก็คือในในสามสิบสี่ สามสิบห้านัดเนี่ยก็คือเกมที่เจอกับเรอัลมาดริดนะครับในศึก ยู ซี แอล นี่คือข้อที่หนึ่งเมื่อถามตัวเองว่าดวงแตกหรือว่าไม่คมเองนะครับนี่คือข้อที่หนึ่ง BeeLamsingTV Presented by
Suzuki.
ข้อที่สองครับนั่นก็คือ แคสเปอร์ ชไมเคิลกับกองหลังเนี่ยยังหนึบเลยนะครับ คือเมื่อคืนเนี่ยใช้อามาตี้กับ เอ็น ดี ดี เนี่ยมายืนเป็นเซนเตอร์แบ็กคู่แต่สองคนนี้เนี่ยคนหนึ่งที่เล่นตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กอยู่แล้วนะครับก็คือดานี่อามาตี้นะครับเวลาที่เขาไปเล่นในในระดับทีมชาติเนี่ยเขาจะยืนเป็นเซนเตอร์ส่วนตัวของ เอ็น ดี ดี เองถอนตัวเองลงมายืนตั้งแต่นัดเจอกับลิเวอร์พูลในศึก คาราบาวครับนะวันนั้นเขาก็ยืนเซนเตอร์คู่ก่อนสักพักยืนกองหลังสามคนนะครับอามาตี้เนี่ยยืนตำแหน่งกองหลังแล้วนะครับเมื่อก่อนนี่เล่นคือตำแหน่งของทั้งคู่คือมิดฟิลด์นะครับผมเนี่ยบรรยายเกมฟุตบอลฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนแอฟริกานะครับทาง ทรี บี บี Sport วัน ก็สามนัดที่ได้บรรยายทีมของอามาตี้เนี่ยแกยืนกองหลังหมดเลยนะครับโอ้แล้วพอดีเลยเมื่อคืนถือว่าพอดีขาดหลังหกคนแต่เอากองกลางไปยืน alongside เป็นเซนเตอร์คู่กลับดีเฉยนะครับก็ถึงได้บอกถึงย้อนถึงข้อแรกว่าตกลงดวงแตกหรือคุณไม่คมเอง ข้ออีกข้อนึงก็คือแคสเปอร์ชไมเคิลเนี่ยแหละครับในข้อสองเหมือนกันเหนียวแน่นมากยืนตำแหน่งดีนะครับแล้วก็กินเขาค่อนข้างยากด้วยนะครับข้อที่สามเนี่ยก็คือปริศนาของนักฟุตบอลครับเป็นปริศนาธรรมนะฮะในเรื่องที่เยนคล็อปพูดขึ้นมาบอกว่าความฟิตเนี่ยหลายคนดูมีปัญหา ซึ่งผมก็ดูแล้วเหมือนกันครับว่ามันมีปัญหานะครับมันมีสองอย่างครับสำหรับผมมองนะคล็อปมองว่าเรื่องของความฟิตผมมองในเรื่องของนักฟุตบอลเนี่ย ความฟิตเนี่ยมีอยู่หลายคนเลยเพราะแผงมิดฟิลด์เนี่ยผมดูแล้วฟาบินโญ่เนี่ยดูไม่ฟิตเลยนะครับแล้วก็นักบอลบางคนเนี่ยเครื่องเย็นครับ เครื่องดูเย็นชาไปเองเลยนะครับ ที่เห็นเห็นเลยก็คือเฮนโดเครื่องเย็นมากครับแล้วก็อเล็กซ์ออกเล็กแชมเบอร์เลนเย็นเย็นนะครับกองกลางนี่เย็นเตรกมากสำหรับเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาและอีกข้อนะครับข้อที่สี่ข้อนี้สำคัญกว่าผลการแข่งขันในเกมนี้นะครับข้อนี้เนี่ยผมมองว่ามันสำคัญก็คือลิเวอร์พูลกำลังจะเข้าสู่ช่วงของไร้สตาร์นะครับไร้สตาร์ตอนนี้ก็คือถึงสามคนด้วยกันครับก็คือหนึ่งโมเมดซาร่าสองซาดิโอมาเน่และสามคือนาบีเกอิต้านะครับซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยทั้ง ทั้งสามชีวิตเนี่ยจะเดินทางไปทำศึก African Cup of Nations นะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า African Cup of Nations นะครับหลายที่อาจจะเรียก African Nation Cup ไม่ใช่นะครับ <laughs> ชื่ออย่างเป็นทางการคือ African Cup of Nations นะฮะก็ อย่าพิมพ์มาอีกนะ <laughs> ขี้เกียจเถียงกับคน อายุมากแล้วนะฮะอยู่กันแบบว่าคือคนเราไม่รู้จะไปกันวันไหนนะนะฮะอยู่แบบไม่ทะเลาะกันเนี่ยดีที่สุดนะครับก็เปรี้ยวตัดออกนะครับ <laughs> ที่นี่เปรี้ยวตัดออกก็ ซาร่ามาเน่แล้วก็เกอิต้าต้องไปรับใช้ชาตินะครับ จะได้เล่นอีกนัดหนึ่งก็คือแมตช์ที่เจอกับเชลซีนะครับเจอกับเชลซีแล้วก็จากนั้นจะต้องไปเล่นหนึ่งเดือนเต็มๆนะครับที่ศึกนั้นทีนี้น่าสนใจเลยครับว่า เส้นทางของลิเวอร์พูลนับจากนี้เนี่ยที่จะต้องลงสนามโดยไม่มีซาร่ามาเน่ จะใช้ใครเนื่องจากตอนนี้ดิวอกโอริกี้ก็มีปัญหาตะบันใช้ดิโอโก้โชต้ากับทางฟีมิโน่ได้ขนาดไหน ทาคุมิมินามิโนะมีเครื่องหมายคำถามอยู่ตลอดเวลาเช่นเดียวกันว่าจะเล่นในระดับสูงได้ดี แค่ไหนด้วยนะครับอืมอันนี้อาจจะต้องมีการดันเด็กขึ้นมา บางนัดเราอาจจะได้เห็นครับเหมือนกับเกมฟุตบอล ลีกครับก็เป็นได้สำหรับลิเวอร์พูลในช่วงต่อจากนี้นะฮะน่าสนใจอย่างมากเลยทีเดียวครับเอาละฮะนี่คือตามหงลงสนามในวันนี้นะครับก็แพ้ไปแต่อย่างที่บอกครับว่าฟุตบอล ปีนี้ลิเวอร์พูลแพ้เป็นเกมที่สองนะครับแล้วก็โหแฟนลิเวอร์พูลเนี่ย ต้องบอกว่าใจเย็นเพราะว่ายังต้องสู้กันต่อและโลกยังอยู่กันต่อไปโลกยังไม่แตก <laughs> นะครับแล้วก็เชื่อเลยนะครับว่าต้องเข้าใจในบุคลิกด้วยนะครับว่าการที่อยู่ๆเนี่ยทีมจะไปซื้อตัวนักบอลมาเลยเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้นะครับก็ต้องใจเย็นๆถ้าเย็นไม่ได้ก็ต้องเย็นต่อไปอันนี้พูดได้แค่นี้เองนะครับขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามนะครับขอบคุณด้วยกับ ที่ตามติดกันมาโดยตลอดแล้วที่สำคัญนะครับในช่วงนี้กำลังเดินทางผมขอให้ทุกท่านเนี่ยปลอดภัยนะครับทั้งในเรื่องของบนท้องถนนแล้วก็ในเรื่องของโรคด้วยนะครับก็คือโคโรนาไวรัสหรือว่าโควิด สิบเก้า ที่กระจายไปกว่าสามสิบจังหวัดแล้วนะครับในตอนนี้นะฮะสำหรับโอมิครอนนะครับก็ขอให้ทุกท่านปลอดภัยนะนะฮะก็ไม่มีอะไรจะมากไปกว่ามากไปกว่าการส่งความปรารถนาดีไปถึงทุกท่านที่นี่นะครับวันนี้ขอบคุณที่สละเวลามาดูกันพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีอาจารย์ เละ <laughs> นี่จักจี้ BeeLamsingTV Presented by
Suzuki.
ติดตามชมคลิปไฮไลท์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกทุกคู่ทั้งฤดูกาลดูฟรีที่ True ไอ ดี